OPPO A74 และ A74 5G เผยภาพเรนเดอร์แบบชัดเจน คาดว่ามาพร้อมกับแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์บวกการชาร์จที่เร็วถึง 33 วัตต์ กล้องหลัง 48 ล้านพิกเซล หน้าจอใหญ่ๆที่ 6.8 นิ้ว ลุ้นเปิดตัวเร็วๆนี้ครับ วันนี้พาเพื่อนๆมารู้จักกล้องนะมีการเปิดตัว Insta360 GO 2 กล้องแอคชั่นขนาดจิ๋ว ระบบกันสั่นสุดเทพ น้ำหนักเบา ลงน้ำลึกได้ ลูกเล่นเจ๋ง มีอะไรน่าสนใจบ้าง เดี๋ยวมาอัปเดตกันนะครับ สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีกันเป็นประจำทุกๆวันในช่วงเช้า ในเวลา 8:30 น.ในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ แต่ก่อนไปชมข่าวสารฝากเพื่อนกดถูกใจกด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่เรามาอัปเดตแบบนี้กันเป็นประจำทุกๆวันนะแหล่งข่าวในต่างประเทศระบุว่าเจ้าตัวโทรศัพท์มือถือ OPPO A74 จะมี 2 รุ่นครับ รุ่น 4G แล้วก็รุ่น 5G กับดีไซน์หน้าจอไร้ขอบเจาะรูวางกล้องหน้าไว้บนหน้าจอตามสมัยนิยม มาพร้อมกับกล้องหลัง 3 ตัว ความละเอียดเลนส์หลัก 48 ล้านพิกเซล และในรุ่นของ 5G เนี่ยเขาจะมีให้เลือกถึง 2 สีครับ ได้แก่สีดำแล้วก็สี silver ในรุ่นของ 4G จะมีสีดำแล้วก็สี Midnight Blue ครับ ข้อมูลสเปคของตัว OPPO A74 และ OPPO A74 5G ตอนนี้เนี่ยยังมีมาไม่มากนะครับ นอกจากในเรื่องของแบตเตอรี่ที่ให้มาถึง 5,000 มิลลิแอมป์และรองรับเทคโนโลยีการชาร์จที่เร็วถึง 33 วัตต์แล้ว อาจจะมีหน้าจอขนาดใหญ่อยู่ที่ 6.8 นิ้ว พร้อมกับ ROM หน่วยความจำ 128 ระบบ Android 11 ในรุ่นของ 5G และ Android 10 ในรุ่นของ 4G ครับ อย่างไรก็ดียังไม่มีการเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือ OPPO A74 ออกมาแต่อย่างใดนะครับ ซึ่งก็ต้องมาคอยติดตามกันต่อไปนะ ว่าจะมีอะไรน่าสนใจเพิ่มเติมไหม ไว้ถ้าหากมีอะไรมากกว่านี้เราจะมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับแฟน OPPO มาต่อกันที่ข่าวที่ 2 ครับ เรามาดูตัวกล้องตัวใหม่ดีกว่า อันนี้ถือว่าเป็นแกดเจิตอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจ เพราะขนาดเขาเล็ก พกพาง่าย แล้วก็ใช้งานง่ายนะครับ เปิดตัว Insta360 GO 2 นะครับ กล้องแอคชั่นขนาดมินิที่มีอัดแน่นในเรื่องของฟีเจอร์การถ่ายภาพ ทั้งภาพนิ่งและวิดีโอ ให้เราเนี่ยสร้างสรรค์ผลงานได้อย่างเต็มที่ครับ รุ่นนี้จะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ของตัวกล้องอยู่ที่ 1 ต่อ 2.3 นิ้ว กันน้ำลึก 4 เมตร น้ำหนักเบาหวิวเพียงแค่ 26.5 กรัม บันทึกวิดีโอความละเอียด 2K สูงสุดของเขา 50 เฟรมต่อวินาที มีโหมด Hyperlapse ด้วย มี Slow Motion และรองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน Android และ iOS ราคาก็น่าสนใจไม่น้อยครับ อยู่ที่ประมาณ 365 เหรียญเท่านั้นครับ เราสามารถนำเจ้าตัวกล้องตัวใหม่ตัวนี้นะครับ ไปติดเข้ากับสิ่งต่างๆ ได้ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ สเก็ตบอร์ด รวมถึงจักรยาน ไปจนถึงเสื้อผ้า เราก็สามารถสวมใส่ให้กับน้องสัตว์เลี้ยงได้นะครับ เราก็จะได้เห็นคลิปแล้วก็มุมมองต่างๆ ที่เราติด สมมุติเราติดกับน้องหมานะครับ เราก็จะเห็นมุมมองต่างๆ เกี่ยวกับน้องหมาว่า เอ๊ะระดับความสูงจากพื้นประมาณนี้ มุมมองของสัตว์ประมาณนี้เนี่ย ได้มุมมองภาพและคลิปวิดีโอไปประกอบการทำผลงานในหลาย ๆ รูปแบบเลยทีเดียวครับ ซึ่งเจ้าตัวกล้องตัวนี้เนี่ยได้ผ่านการรับรองมาตรฐาน IPX8 กันน้ำได้ลึก 4 เมตรนะครับ ตั้งแต่เราซื้อเครื่องนี้มาเลยไม่ต้องไปซื้อเคสเพิ่มเติมเคสเสริมต่างๆ เพื่อเพิ่มคุณสมบัติของเขา เขากันได้ด้วยตัวของเขาเองเลยนะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของเทคโนโลยีการป้องกันรอยขีดข่วนด้วย สามารถถอดเปลี่ยนได้ง่าย หรือว่าสามารถสลับการใช้ฟิลเตอร์ ND เพื่อกรองแสงก็สามารถทำได้นะครับ แล้วก็จะมีฟีเจอร์ Flash Cut 2.0 ช่วยในเรื่องการตกแต่งวิดีโอให้สวยงามด้วยระบบ AI ปัญญาประดิษฐ์นะครับ แล้วก็จะมีการตัดต่อวิดีโอเข้ากับจังหวะเพลงให้เราได้ด้วย ซึ่งตัวกล้องเนี่ยจะมี template ให้เราได้เลือกธีมนะครับ ว่าเราจะถ่ายภาพให้มี อารมณ์ของภาพเนี่ยเป็นแบบไหน เป็นกีฬา เป็นการเดินหรือว่าสัตว์เลี้ยงนะครับ เจ้าตัวกล้องตัวนี้เขาก็จะมีเคสมาให้ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นอุปกรณ์เสริมของเขา เป็นอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจนะครับ เพราะตัวนี้เนี่ยเขาจะมีในเรื่องของแหล่งจ่ายไฟไปให้กล้องได้ด้วย แล้วก็มีในเรื่องของการเชื่อมต่อบลูทูธให้ไกลมากยิ่งขึ้น ไปถึงพอร์ตการเชื่อมต่อที่เป็น USB Type C ด้วยครับ เจ้าตัว Insta360 GO 2 ในชุดเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 365 เหรียญหรือประมาณ 11,290 บาท ไม่รวมภาษีนะครับ ซึ่งก็ถือว่าไม่แพงอย่างที่เราคิดในเรื่องของฟีเจอร์ที่เราได้มาเนาะ แต่ถ้าอยากได้อุปกรณ์เสริมอื่นๆนั้นก็อาจจะต้องใช้อย่างอื่นแก้ไขเอา ไม่ว่าจะเป็นไม้เซลฟี่ ฟิลเตอร์กันรอย หรืออุปกรณ์ติดตั้งสัตว์เลี้ยงตัวนี้ต้องไปหาเพิ่มเติมเอานะครับ ก็จ่ายเพิ่มเอาด้วยถ้าใครอยากได้นะครับ ถือว่าเป็นอีกกล้องหนึ่งที่น่าสนใจไม่น้อยเลยครับ และนี่แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่มาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆแล้วก็เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage ลับผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดไลค์กันได้นะสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย